สบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสแค ปากเชจ้าพี่น้องมื้อนี้สแคกับสิพาท่านผู้ชมไปขายเขียดแห้งนะเพียงเนาะเฮ็ดเขียดแห้งกำลังขายสองเถื่อเนาะเป็นครั้งที่สองสุดนี่พี่น้องเนาะมาเดี๋ยวสแคกะมีท้องอย่างเนาะใส่เขียดแห้งแล้วก็จ่องพี่น้องเตรียมพร้อมเนาะมาเดี๋ยวสแคพาพี่น้องไปเขียดหาโลว่าสิได้เท่าใดเนาะนี่เนาะจ้าพี่น้องเขียดโอ้ยแมงวันตอมมันหอมเนาะเขียดตากแต่เมื่อวานนี้มันบ่แห้งแห้งก็เลยมาตากมื้อนี้เติมเนาะนี่ก็เป็นเวลาอ่าบ่ายโมงเลยพี่น้องเอาเถียงเลยเนาะเถียงเลยพี่น้องอันนี้ไม้ก็เสียบเป็นไม้นี่ก็สามไม้มัดใส่กันนี่ถึงเศร้าหามถึงเศร้าแปดมัดเจ้าจ้ะเนาะพี่น้องเดี๋ยวสักแค่ก็สิไปละสิขอขี่รถน้ำเข้าเจ้าเนาะถ้าเข้าจะเมื่อ <laughs> เติมแดดหอนเนาะหนองกะค่อนข้างซอเจ็บท้องฝ่าไปฝ่ามาพี่น้องอ่ะเดี๋ยวสักแค่พาพี่น้องไปกันเลยเขียดแห้งจ้าพี่น้องเขียดแห้งสักแค่เราคายเขียดแห้งพี่น้องมาเมืองสุกมาแล้วเนาะดีเจอเลยผู้ที่คอขี่รถเข้ามาเนาะมาหอนนี่สักแค่ก็ลงเขียดแห้งเนาะแม่ยายแล้วพี่น้องหาเงินมาทุกมาอยู่ละพ่อยายบ้าเขียดแห้งบ่พ่อยายพ่อยายเออบ้าเขียนแหงบ่เขียนแหงไหมยายเขียนแหงเขียนแหง <laughs> รับอะไรเงี้ยเราบอกเอาเนาะไปรออีกพี่น้องเป็นกำลังใจสักแค่นั้นเด้อพี่น้องเลยวันนี้ปกติเป็นเมื่อวันศุกร์พี่น้องสักแค่ก็บ่ได้ใส่ไม้กันสั่นนะพี่น้องเนาะไปรอไปน้ำกันจะเสร็จแล้วพี่น้องมาท่านได้ขาดพ่อใหม่เนาะวันนี้บ้าทุ่งกับไปเฮ็ดงานครั้งแรกเนาะไปล็อกมันพี่น้องเพราะว่าเอื้อยเพิ่นจ้างล็อกมันนอนพอแล้วพี่น้องจักสิจักมื้อได้มาเนาะอาสักแค่สิเลาะเข้าไปแถวห้องการแถวหยังหาตำรวจทหารเขาซื้อเนาะนี่ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้องเพราะว่ามีทาง YouTube เพิ่นส่งเงินมาให้น้องกุ้งห้าร้อยเนาะวันเกิดเนาะพี่น้องเนาะสักแค่มาเอาแล้วเพิ่นก็ว่าบ่ทันเห็นนะพี่น้องนี่ตามไม่ควรเลยมาขายเขียดพี่น้องอีหยังเหรอร้องเพลงอีหยังเหรออื้อ หือร้องเพลงอิหยัง พี่น้องสาวแคมาแต่ขายเขียดเลยจ้า ได้เงินน่ะบ่ฮอดแสนซ้ำเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าไปตะเวนเพลแดดฮ้อนเมื่อยขนาดพี่น้องสาวแคมาฮอดเฮือน เป็นวินเป็นเมาไปพี่น้องเพราะว่า ผ่าแดดโลทั่วทีปทั่วแดนเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าวันศุกร์เนี่ยเขาเจ้าก็เฮ็ดงานครึ่งมื้อ เขาเจ้าก็เมือบ้านเมือซองหั้นนะพี่น้อง เงียบเลยเนาะสาวแคก็กลับมาพอดีน้องก็ กำลังตื่นนอนไห้นะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องหลับอยู่ผู้เดียวแอ้อยู่ ก็ถือว่าขายยากแล้วนะพี่น้องเนาะบางหันขายม่วนอยู่เด้อพี่น้อง นี่คือจั่งขายยากเนาะโอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวแคขอจบคลิปเด้อพี่น้องถ้าไผมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสาวแคนำฝากกดติดตามที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวแคปากเซพอได้มีรายได้พี่น้อง เนาะพอได้ซื้อขนมให้น้องๆกิน